สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหลุดข้อมูลสำคัญธรรมสถานที่ปอโรเบิร์ตบวชขนาดสำนักพุทธยังตรวจสอบไม่ได้หลังจากที่ไฮโซปอและโรเบิร์ตบวชณธรรมสถานวิโมกสิวาลัยสาขาของวัดท่าไม้เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลถึงดาราสาวแตงโมนิดาไปเมื่อวันที่ 16 มีนาคม 2565 นั้นต่อมานักเขียนและนักอนุรักษ์ชื่อดังได้โพสต์ข้อความแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับกรณีการบวชของทั้งคู่ผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัวโดยระบุว่าเห็นข่าวไฮโซเมาขับเรือไปบวชพราหมณ์ที่ธรรมสถานในเครือวัดท่าไม้สวนผึ้งและต้องถือศีล8ทีมสืบสวนต้องรีบฉวยโอกาสไปสอบสวนตอนนี้เลยเพราะติดศีล5มีห้ามโกหกแต่จะเข้าไปได้หรือไม่อีกเรื่องหนึ่งเพราะธรรมสถานที่นี้ไม่ได้ขึ้นทะเบียนกับสำนักพระพุทธศาสนาเจ้าหน้าที่จะเข้าไปตรวจสอบพราหมณ์ใหม่ไฮโซก็ไม่ให้เข้าได้ด้วยฮ่าฮ่านี่ขนาดธรรมสถานนะแล้วบนเรือส่วนตัวจะขนาดไหนด้านพระอาจารย์โยปุญญวังโสพระที่ดูแลสำนักปฏิบัติธรรมแห่งนี้ได้ยอมเปิดเผยว่าทางสำนักได้ทำเรื่องขออนุญาตใช้พื้นที่ในการก่อตั้งมูลนิธิตั้งแต่ปี 2552 ขณะนี้ยังอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาอนุญาตตั้งมา 13 ปีด้านนายวิวัฒน์วันกุมภาผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดราชบุรีเปิดเผยว่าพื้นที่นี้จริงๆแล้วไม่ใช่วัดเมื่อไม่ใช่วัดแล้วก็ไม่มีหน้าที่ไปดูแลเรื่องต่างๆขณะที่หากเป็นวัดหรือหากเป็นที่พักสงฆ์ก็จะเป็นเจ้าคณะปกครองดูแลพอไม่ได้เป็นวัดก็ไม่สามารถไปดำเนินการที่ตรงนั้นได้อีกทั้งการจะให้ข้อมูลต่างๆต้องขออนุญาตผู้ว่าราชการจังหวัดก่อนในกิจกรรมที่ทั้งสองมาบวชนี้ไม่ทราบว่ามีสาขาวัดท่าไม้มาดำเนินการตรงนี้แต่รู้เพียงข้อมูลคร่าวๆตามที่เป็นข่าวและเมื่อวานนี้ได้เดินทางไปพร้อมรถของสำนักงานพระพุทธศาสนาแต่เข้าไปด้านในไม่ได้เพราะมีการปิดประตูไว้เนื่องจากทางหัวหน้าได้สั่งการให้เข้าไปดูพื้นที่เพื่อสังเกตการเมื่อเข้าไปไม่ได้จึงได้เดินทางกลับส่วนการที่มาขอเป็นมูลนิธินั้นทางประธานมูลนิธิจะต้องทำเรื่องขอใช้พื้นที่ซึ่งทราบว่าพื้นที่ดังกล่าวนั้นเป็นพื้นที่ราชพัสดุก็จะต้องไปขอใช้พื้นที่กับหน่วยงานนั้นๆทางสำนักพุทธศาสนาไม่สามารถเข้าไปดูแลได้ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ